สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการฝึกหายใจเพื่อลดการหอบเหนื่อย โดยวิธีการหายใจเข้าทางจมูกและหายใจออกทางปากค่ะ วิธีการฝึกนะคะ คือการหายใจเข้าทางจมูกและหายใจออกทางปาก โดยขณะหายใจออกให้ทำปากกลมๆเหมือนตัว โอ นะคะ ดังเช่นตัวอย่างนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ขณะหายใจออกให้พยายามทำปากเป็นรูปตัว โอ ค้างไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นการออกกำลังกายร่วมกับการฝึกหายใจนะคะ ท่าแรกคือการหายใจเข้าพร้อมกับยกแขนขึ้น ทำ ห้าถึงสิบ ครั้งพร้อมกับการหายใจนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกเอาแขนลงนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ทำทั้งหมด ห้าถึงสิบ ครั้งตามความเหนื่อยของคนไข้หรือความสามารถของคนไข้ที่สามารถทำได้นะคะ ท่าที่สอง เป็นการเคลื่อนไหวทางด้านข้างนะคะ ร่วมกับการฝึกหายใจ หายใจเข้าพร้อมกับยกแขนขึ้นเอียงตัวไปด้านข้าง หายใจออกเอาแขนลง สลับข้างกันนะคะ ท่าที่สาม เป็นการเอียงตัวนะคะ ร่วมกับการฝึกหายใจ หายใจเข้า แขนแตะข้างซ้ายนะคะ พร้อมกับยกแขนขึ้นกางแขนออก หายใจออก เอาแขนลง หุบแขนเข้า สลับข้างนะคะ ทำซ้ำทั้งสองข้าง ข้างละ ห้าถึงสิบ ครั้งเช่นกันค่ะ การหายใจเพื่อเพิ่มการขยายของทรวงอกโดยใช้อุปกรณ์นะคะ คือไตรโฟนะคะ ใช้สำหรับในการดูดเพื่อเพิ่มให้ทรวงอกขยายตัวมากขึ้นสำหรับคนไข้ที่มีภาวะปอดแฟบ วิธีการใช้อุปกรณ์นะคะ คือให้คนไข้ใช้ปากนะคะ ดูดตัวเมาส์พีซนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกบอลทั้งสามลูกลอยขึ้นมา และให้ลอยค้างไว้ประมาณสามวินาทีนะคะ เพื่อเพิ่มการขยายของทรวงอก พยายามหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับดูดบอลให้ลอยขึ้นทั้งสามลูกพร้อมกันนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกเหนื่อยให้พักได้และค่อยฝึกทำใหม่ค่ะ